ถ้าขนนกเราไม่เกี่ยวของท่านเราไม่แพ้ท่านแน่
หาข้ออ้างเหรอฮะ หาข้ออ้างหรือไง
เอาสิ ฆ่าเราเลย
จะให้กูฆ่ามึงเหรอ
ใช่
อย่าไปท้ามัน
ฆ่าสิ
อย่าไปท้ามันบ้านยังส่งไม่หมดเลยเจ๊หาย
เฮ้ย
จะรีบตายไปไหน
จะเก็บไว้ทำไมเล่า
ปากดีมึง การที่กูจะฆ่ามึงง่ายซะยิ่งกว่ากูพลิกฝ่ามือซะอีกเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
มึงใช่ไหม ลูกของไอ้แสงสุริยา
ใช่ ทำไม
ฝีมือของมึงไม่ผิดกับพ่อมึงเลย
อย่าไปท้ามัน
ไม่มีฝีไม้ลายมือเลยสักนิดเดียว
สมิงมอน
ทำไม
ยังมัวแต่พูดมากอยู่เลย ถ้ามีโอกาสแล้ว เอาสิ เรายอมตาย ยอมตายเพื่อแผ่นดินอโยธยาของเรา ฆ่าเราเลย ฮะจะตายเหรอ
ไม่เสือกจังละมึงอะ ไม่ยุ่งจังละฮะ ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ไปตีมัน ไปตีมันทำไม
อย่าไปทำมันเลยสงสารมัน
เอาละ
เจ็บ
ถ้ามึงตายตอนนี้ เรื่องมันก็ไม่สนุกสิวะ ทุกคนฟังเอาไว้ด้วย จับไอ้แก้วฟ้าไปคุมขังเอาไว้ อีกเจ็ดวันข้างหน้า กูจะจับไอ้แก้วฟ้า เชือดเนื้อทีละชิ้นทีละแถบ
สิ่งข้างบน
ให้กับประชาชนทุกคนได้เห็นว่ามันนั้นตายด้วยมือของกูเอง
สิ่งข้างบน
ป้ายหมายประกาศไปให้ทั่ว
เราได้ก้าวไว้ยังอะ